เปิด 25 พระเอกช่อง 3 ซึ่งคลิปนี้เรารวบรวมมาได้ทั้งหมด 25 คนนะคะ ก็มีทั้งพระเอกละครหลังข่าว พระเอกรอง แล้วก็พระเอกละครเย็นด้วย ถ้าเกิดขาดใครไปบ้าง ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะคะ และคลิปนี้เราก็จะพาไปเปิดผลงานของพระเอกทุกคน ว่าในปีหน้าเนี่ย แต่ละคนเขาจะมีผลงานละครเรื่องอะไร ให้เราได้ติดตามชมกันบ้าง ก็ไปเริ่มกันที่พระเอกคนแรกของเรากันเลยค่ะ ณเดชน์ คุกิมิยะ ผลงานเรื่องลายกินรี และมนต์รักหนองผักกะแยง หมากปริญ ผลงานเรื่องเกมล่าทรชน เจมส์ จิรายุ ผลงานเรื่องกะรัตรัก และพิศวาสฆาตเกม เจมมา ผลงานเรื่องสองเสน่หา และดวงตาที่สาม เกรท วรินทร ผลงานเรื่องดาวคนละดวง เพชฌฆาตจันเจ้า และปมเสน่หา ไอซ์ ภานุวัฒน์ ผลงานเรื่องเก็บแผ่นดิน พลณวัฒน์ ผลงานเรื่องพราวมุก คู่เวร แล้วก็เก็บแผ่นดิน อินสาลิน ผลงานเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์ ริว วชิราวิชญ์ ผลงานเรื่องพฤษภาธันวา รักแท้แค่เกิดก่อน แล้วก็เลือดเจ้าพระยา หลุยส์ สก๊อต ผลงานเรื่องพิภพหิมพานต์ ไม้วริศ ผลงานเรื่องเมียจำเป็น และภูตแม่น้ำโขง เคนธีรเดช ผลงานรักนิรันดร์จันทรา มาสุ ผลงานเรื่องอุบัติร้ายอุบัติรัก กองทัพพีค ผลงานเรื่องให้รักพิพากษา บอย ปกรณ์ ผลงานเรื่องบาปอยุติธรรม และสายลับลิปกลอส นายณภัทร ผลงานเรื่องสร้อยสบันงา อาเล็ก ธีรเดช ผลงานเรื่องแค้นรักสลับชะตา และเกมปรารถนา โอ้มาริโอ้ ผลงานเรื่องคือเธอ ปั้นจั่นปรมะ ผลงานเรื่องสร้อยสบันงา ซ่อนกลิ่น และสายลับลิปกลอส เด่นคุณงามเนตร ผลงานเรื่องเลือดเจ้าพระยา เพื่อนคณิน ผลงานเรื่องราตรีลวง จ๊อบ ทัชพล ผลงานเรื่องเลือดเจ้าพระยา และคุณหมีปาฏิหาริย์ กระทิงขุนณรงค์ ผลงานเรื่องแค้นรักสลับชะตา และเทพธิดาปลาร้า เต้ยพงศกร ผลงานเรื่องซ่านเสน่หา และบุพเพร้อยร้าย ออกัส วชิราวิชญ์ ผลงานเรื่องแม่ครัวคนใหม่ และยมทูตกับภูตสาว เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 25 พระเอกจากทางช่อง 3 ซึ่งคลิปนี้ก็มีทั้งพระเอกละครหลังข่าว พระเอกรอง แล้วก็พระเอกละครเย็นด้วย ก็คลิปนี้ก็มาอัปเดตผลงานของทุกคนนะคะ ถ้าเกิดขาดผลงานของใครเรื่องไหนไปก็ต้องขออภัยไว้ก่อน และถ้าเกิดขาดใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครนึกออกก็ไปคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะคะ ว่าขาดใครไปบ้าง แล้วพวกคุณเนี่ยรอดูผลงานของพระเอกคนไหนอยู่ ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นให้เรารู้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดคลิปนี้มีความผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วย ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป